สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูดาวอีกครั้งนะ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด มกราคมนะคะ เราพบกันครั้งนี้ในเป็นครั้งที่สองของเรื่องการบวกนะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกแบบไม่มีทด ส่วนครั้งนี้นะเราจะเริ่มมีการทด ทดแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่ะนะ ทดแปลว่าอะไร ทดแปลว่า นักเรียนนักเรียนดู แล้วก็ดูว่าทดมันแปลว่าอะไร อ่ะมาดูจากโจทย์ข้อนี้ก่อน ยี่สิบห้าบวกห้า อ่ะ ยี่สิบห้าบวกห้า อย่างที่เราเคยรู้กันนะ เราดูอะไรคะ แท่งสิบนะ แท่งสิบ ยี่สิบห้า ก็คือสีเหลืองๆนี่ นักเรียนเห็นไหม หนึ่งแท่งคือหนึ่งสิบ ใช่ไหม สองแท่งก็คือสองสิบ ใช่ป่ะ ทีนี้วิธีการ นะ ยี่สิบห้า เราจะใช้ส่วนย่อยและส่วนรวมนะเราเรียนมาแล้วส่วนย่อยส่วนรวม ยี่สิบห้า หลักสิบ คืออะไรคะ หลักสิบคือ ยี่สิบ นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือสองแท่งก็คือสองสิบก็คือยี่สิบ ส่วนหลักหน่วยก็คือห้า เห็นไหมนะ ห้า สีเหลืองๆเนี่ย เนี่ยแท่งเนี่ยคือห้าใช่ไหมบวกกับห้า นะบวกกับห้า เขาทำยังไง เขาก็เอาหลักหน่วยคือห้าใช่ไหมห้าหลักหน่วยคือห้าบวกกับห้า อ่ารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ อ่าขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งเราคือเราเอาหลักหน่วยมารวมกันก่อนห้าบวกห้าเราได้สิบ เห็นไหมคะนักเรียนห้าบวกห้าเราได้สิบต่อไป เราก็เอา หลัก สิบก็คือยี่สิบรวมกับสิบ ก็จะได้เป็นสามสิบนั่นเองนักเรียนเห็นไหมคะนะวิธีการดูส่วนย่อยกับส่วนรวมนะวิธีการจะเห็นว่าเลขทดคืออะไร คืออะไรดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยมันได้เกิน สิบเห็นไหมมันได้สิบคือได้เลขสองตัวแต่ว่าถ้ามันไม่ทดมันจะได้แค่หนึ่งถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าก็คืออันนี้เราเรียกว่าไม่มีทดแต่พอ เป็นหลักหน่วยที่บวกกันแล้วได้เลขสองตัวเห็นไหมคะเป็นสิบก็คืออันเนี้ยมันจะต้องทดไปที่หลักสิบเราก็เลยเรียกว่าการบวกแบบมีทดนั่นเองนะอ่า นะเนี่ยนะจากรูปเห็นไหมคะมันก็จะเป็นแท่งแท่งละสิบ สิบเราก็เลยได้เป็นสามแท่งก็คือ อ่ะต่อไปเรามาดู โจทย์ข้อนี้ นะ หกสิบสี่บวกแปดนะมันมีวิธีการคิดหลายวิธีนะวิธีนับต่อใช่ไหมคะวิธีหาส่วนย่อยส่วนรวมวิธีต่างๆเดี๋ยววันนี้ เรามาลองดูหลายๆวิธีนะเผื่อนักเรียนเนี่ยจะใช้วิธีไหนก็ได้นะเอาที่นักเรียนถนัดนะมันจะได้คำตอบมาลองดูอ่ะมาดูอันแรกก่อน เขาก็บอกให้เราแยกแยกหลักสิบกับหลักหน่วยนะส่วนย่อยส่วนรวมใช่ไหมหกสิบสี่ก็แยกเป็น หกสิบบวกกับ สี่นั่นเองนะวิธีที่หนึ่งนะนักเรียนดูนะเขาแยกพอแยกหลักสิบหลักหน่วยเสร็จปุ๊บขั้นที่หนึ่ง อ่าเห็นลูกศรไหมคะชี้ไปที่เลขสี่ กับเลขแปดนะเราก็เอาสี่บวกกับแปดก็คือเอาหลักหน่วยมาบวกกันนั่นเองอย่างที่คุณครูเคยสอนใช่ไหมลูก หลักหน่วยบวกกันก่อนแปดบวกสี่ได้เท่าไหร่คะแปดไว้ในใจชูมาสี่นิ้วแปดแล้วนับต่อแปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนั่นเองใช่ไหมคะสิบสองนะ เสร็จพอขั้นที่หนึ่งเราเอาหลักหน่วยบวกกันแล้วใช่ไหมคะได้เป็นสิบสอง สิบสองก็คือ ได้เลขสองตัวอันนี้คือเกินและเกินสิบแล้วนะอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอา หลัก ที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยมารวมกับหลักสิบนะขั้นตอนที่สองก็คือเอาหกสิบที่มีอยู่มารวมกับสิบสองที่เราบวกได้ใช่ไหมคะ หกสิบบวกสิบสองก็คือ นะดูนะทำไมถึงได้เจ็ดสิบสองวิธีคิดก็คือหกสิบ บวกสิบสองก็เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็ได้เอาศูนย์บวกสองได้สอง หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะรวมเป็นเจ็ดสิบสองนั่นเองเพราะฉะนั้น คำตอบหกสิบสี่บวกแปดจะได้เจ็ดสิบสองนะอันนี้คือวิธีอีกหนึ่งวิธี อ่ะต่อไปวิธีที่สองลองดูซิเขาทำยังไง เขาก็เอาหกสิบสี่ มาแยก เป็นหกสิบสองกับ สองทำไมถึงใช้ตัวนี้ล่ะอ่า ใช้ตัวนี้เพราะว่าเขาจะทำวิธีจับคู่สิบนั่นเองนะนักเรียนสังเกตนะนักเรียนดูก่อนหกสิบสี่บวกแปด หลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลขแปด แปดมันบวกกับอะไรเราได้สิบ อืมแปดมันก็บวกกับสองนั่นเองใช่ไหมคะเขาก็เอาแปดกับเอาสองเนี่ยมารวมกันเป็น สิบคือหาให้มันได้สิบก่อน นะ หรือยกตัวอย่างใช่ไหมหกสิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูดูตามขั้นตอนนี้ไปก่อนอ่ะพอขั้นที่สองก็คือเอาตัวที่เหลือคือหกสิบสองมาบวกกับ สิบที่เราหาคำตอบได้นะ มันก็จะได้เป็นอะไร หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด ใช่ไหมสองบวกศูนย์ก็ได้สองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเจ็ดสิบสองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นหกสิบสี่บวกแปดก็จะเท่า เจ็ดสิบสองนั่นเองนะ อันเนี้ยคือครูพยายามจะสอนให้นักเรียนนะคิดได้หลายๆแบบใช่ไหมคะคิดได้ คือการนับต่อก็นับได้ใช่ไหมนักเรียนแบบที่หนึ่งก็คือเอาหกสิบสี่ในใจชูมาแปดนิ้วใช่ไหมคะหกสิบสี่และ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองอันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเอาเลขมากไว้ในใจนับต่อไปนะกับแบบที่สองเขาใช้วิธีหาส่วนย่อยและส่วนรวมก็คือหกสิบสี่ก็เอาหกสิบบวกกับสี่แล้วเราก็ไปดูที่หลักหน่วยก่อนแปดบวกสี่ได้สิบสองแล้วค่อยไปรวมนะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธี กับอีกวิธีหนึ่งก็คือหาคู่สิบ นะเราเรียนไปแล้วคู่สิบคืออะไรนะแปดคู่อะไรคะแปดคู่สองนั่นเองใช่ไหมคะแปดคู่สองนักเรียนดูนะในรูปแปดคู่สองก็คือสิบ พอได้คู่สิบแล้ว เราก็ค่อยเอามาบวกกันก็จะง่ายตรงนี้นะอ่ะนักเรียนค่อยๆดูไปแล้วแต่นักเรียนนักเรียนจะเลือกใช้วิธีที่นักเรียนถนัดเลยนะคะ อ่ามาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างนี้ก็คือหกบวกห้าสิบหกนั่นเองนะวิธีคิดอ่ะเรามาดูวิธีที่หนึ่งเขาคิดยังไง เขาก็เอาหลักสิบ มาหาส่วนย่อยส่วนรวมใช่ไหมมาหา หลักสิบกับหลักหน่วยก็กลายเป็น ห้าสิบบวกหกนั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่าห้าสิบหกก็คือห้าสิบบวกหก ขั้นที่หนึ่งนะเราแยกแล้วพอแยกเสร็จปุ๊บขั้นที่หนึ่งเราต้องทำยังไง เอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบวกกันนั่นเองก็คือเอาหกกับหกมาบวกกันอ่ะหกบวกหกได้เท่าไหร่คะเอาหกไว้ในใจชูขึ้นมาหกนิ้วหกแล้วนับต่อจากหก หกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบแล้วนักเรียนหยุดก็ได้นะสิบแล้วนักเรียนหยุดนักเรียนก็จะเห็นว่าเราทำไมสิบอะไรคะสิบสองนั่นเองนะเพราะฉะนั้น คำตอบก็คือสิบสองเราได้หลักหน่วยเป็นสิบสอง สิบสองมันทำไมคะมันเกินมันเกินแล้วใช่ไหมอันนี้คือเลขทดแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ขั้นที่สองขั้นที่สองเราก็เอา อะไรคะห้าสิบตัวที่เหลือเมื่อกี้กับสิบสองตัวที่เราได้เอาห้าสิบมารวมกับ สิบสองนั่นเองอันนี้ก็คือใช้วิธีทำไมหลักสิบกับหลักสิบหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกันอ่ะศูนย์บวกสองก็ได้สองใช่ไหมคะ ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หกสิบสองนั่นเองนะอันนี้คือวิธีอีกหนึ่งวิธีอ่ะต่อมา มาดูอีกหนึ่งวิธีเขาทำยังไง อ้าว อันเนี้ยเขาใช้วิธีจับคู่สิบ นักเรียนดูห้าสิบหกตัวท้ายคือเลขหกใช่ไหมคะเลขหก ทีนี้เลขหกเนี่ยเราก็เอาหลักหน่วยมากระจายนะ หกมันคู่กับอะไรคะหกมันคู่กับสี่ใช่ไหมหกกับสี่มันถึงจะรวมกันเป็นสิบ เขาก็เอาเลขสี่กับเลขหกมาบวกกันนะขั้นที่หนึ่งเขาเอาเลขสี่เว้ย โทษที เอาสี่มารวมกับห้าสิบหก นะ ได้เท่าไหร่ อ่ะสี่รวมกับห้าสิบหกก็คือเอาห้าสิบหกไว้ในใจชูมาสี่นิ้วห้าสิบหกแล้วห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบนั่นเองก็คือดูตัวท้ายหกกับสี่เนี่ยมันได้สิบ นักเรียนสังเกตนะได้หกสิบหลังจากนั้นเขาก็เอาหกสิบเนี่ย มาบวกกับตัวที่เหลือก็คือเลขอะไรคะเลขสองนั่นเองหกสิบบวกสองก็จะเป็น หกสิบสองนั่นเองเพราะฉะนั้น ดังนั้นหกบวกห้าสิบสอง ห้าสิบหกก็จะได้หกสิบสองนั่นเองนะนักเรียนสังเกต ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสามสิบสามบวกเก้านะสามสิบสามบวกเก้า มันก็มีขั้นตอนการทำนักเรียนพยายามดูขั้นตอนนะลูกนะ ดูดูขั้นตอนการทำว่าถ้าเห็นเลขเยอะๆเราควรจะมีขั้นตอนยังไงนะเรียงลำดับขั้นตอนแล้วนักเรียนจะได้ทำได้แล้วก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอ่ะสามสิบสามบวกเก้าเขาก็เอาอะไรคะสามสิบสามมากระจาย เดี๋ยวมันแบบฝึกหัดเนี่ยมันจะให้นักเรียนเขาจะมีการกระจายไว้ให้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูว่าเราจะกระจายแบบไหนเราจะได้ไปทำได้ในแบบฝึกหัดนะสามสิบสามกระจายเป็นอะไรคะ สามสิบบวกสามนั่นเองนะพอขั้นที่หนึ่งพอเรากระจายหลักสิบหลักหน่วยได้แล้วเราก็เอาหลักหน่วยมาทำไมกัน มา บวกกันก็คือเอาสามกับเอาเก้าที่เป็นหลักหน่วยเนี่ยมาบวกกันใช่ไหมคะ สามบวกเก้าเอาเก้าไว้ในใจชูมาสามนิ้วเก้าแล้วนับต่อเก้าแล้วสิบ สิบแล้วหยุดก็ได้นะสิบอะไรคะ สิบ สองนั่นเองเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสองจะนับอย่างนี้ก็ได้หรือนักเรียนจะหยุดเก้าแล้วสิบ สิบแล้วนักเรียนก็หยุดนะจะดูนิ้วของเรานิ้วเรามีกี่นิ้วสองนิ้วขึ้นมาก็แสดงว่า เป็นสิบสองนั่นเอง อ่ะหลังจากนั้นตัวที่เหลือคืออะไรคือสามสิบใช่ไหมที่เรายังไม่ได้หายังไม่ได้ใช้มารวมกับตัวที่เราบวกได้เมื่อกี้ก็คือเอาสามสิบรวมกับสิบสอง เป็นเท่าไหร่คะ นะเราก็บวกตามหลักเลยศูนย์บวกสองก็ต้องได้สองใช่ไหมคะหลักหน่วยศูนย์กับสองรวมกันเป็นสอง สามบวกหนึ่งเป็นสี่เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ สี่สิบสองนั่นเองนะวิธีคิดนะ อ่ะต่อไปเมื่อกี้วิธีที่หนึ่งใช่ไหมเอากระจายหลักสิบอ่ะต่อมาดูวิธีต่อไป เขาก็มากระจายหลักหน่วยแทนใช่ไหมคะกระจายยังไงเก้าเราจะกระจายยังไงวิธีการกระจาย เก้าเราก็กระจายเป็นอะไรวิธีการจะกระจายเราก็ไปดูที่ตัว ท้ายของเลขสองหลักสามสิบสาม สามสิบสามตัวท้ายคือเลขอะไรคะเลขสามถ้าเลขสามเนี่ยนักเรียนสามารถ จับคู่กับอะไรแล้วได้สิบ สามคู่อะไรลูก สามคู่เจ็ดนั่นเองใช่ไหมสามคู่เจ็ด นะตอนนี้เจ็ดบวกสองจะได้เก้าเห็นยังว่าทำไมเขาถึงเอาเอากระจายเป็นเจ็ดกับสองเดี๋ยวนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนักเรียนงงเอ้า ให้มากระจายหลักหน่วยแล้วเราจะกระจายด้วยตัวไหนอ่ะเราจะกระจายยังไงกระจายตามใจเราได้ไหมไม่ได้นะนักเรียนนักเรียนต้องไปดูที่หลักหน่วยในเลขสองหลักว่ามันเป็นเลขอะไรถ้ามันเป็นเลขสาม สามคู่เจ็ดแล้วได้สิบนั่นเองอ่ะทีนี้ขั้นที่หนึ่ง เขาก็เอา สามสิบสามมา กับเจ็ดบวกกันอ่ะสามสิบสามรวมกับเจ็ด ได้เท่าไหร่สามสิบสามไว้ในใจชูมาเจ็ดนิ้วสามสิบสามละสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ นั่นเองนะสี่สิบนั่นเองจะนับต่อก็ได้หรือจะบวกเฉพาะหลักหน่วยก็ได้เจ็ดบวกสามก็ได้สิบนะเรียกว่าทดหนึ่งไปที่หลักสิบเดี๋ยวครูจะสอนต่อนะอันนี้ให้นักเรียนดูวิธีการก่อน อ่ะต่อไป เราก็เอาสี่สิบมาบวกกับ ตัวที่เหลือคือสองนั่นเองสี่สิบบวกสองก็เป็น สี่สิบสองนั่นเองดังนั้นสามสิบสามบวกเก้าก็จะได้ สี่สิบสองนะหรือจะใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะ นะอันนี้เราเรียกว่าการนับต่อแต่ครูที่ครูนำเสนอวิธีเนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้วิธีที่หลากหลายในการหาคำตอบนะคะ หลังจากที่เรารู้วิธีการหาคำตอบว่ามันมายังไงไปยังไงกันแล้วทีนี้นักเรียนมาดูครูจะให้เคล็ดลับนะวิธีการดูว่าเราจะบวกเลขยังไงให้บวกได้เร็วแล้วก็ ไม่งงอ่ะนักเรียนดูเลข เดี๋ยวจะสอนให้นะลองดู เขาเรียกว่าคิดเลขเร็วก็ได้อ่ะวิธีการเทคนิคอ่ะหกสิบสี่บวกแปด วิธีการเราต้องทำยังไงก่อน อ่ะอย่างแรกเลยนักเรียนต้องไปดูที่หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะหกสิบสี่ กับแปด แปดเป็นเลขตัวเดียวคือหลักหน่วย สี่อยู่ในหลักหน่วยเราเอาสี่กับเอาแปดมาบวกกัน นะทำยังไง แปดไว้ในใจชูมาสี่นิ้วใช่ไหมคะแปดแล้วเก้าสิบ สิบเท่าไหร่คะเนี่ยสิบเท่าไหร่ สิบสองนั่นเองใช่ไหมสิบสองถ้าเราเรียนแบบไม่มีทดเราก็ใส่ได้เลยแต่ทีนี้พอมันมีทดปุ๊บ เราจะมาใส่สิบสองได้ไหม ไม่ได้เราจะใส่แค่สองแล้วก็หนึ่งที่มันอยู่ในหลักสิบเราก็จะไปไว้ที่หลักสิบใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะหก สิบใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยหกอยู่ในหลักสิบ เราก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง ก็จะเป็นอะไรคะหกบวกหนึ่งก็เป็น เจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้น คำตอบเราก็จะได้เจ็ดสิบสองนั่นเองนะวิธีการคิดเลขเร็วสังเกตอีกทีนะ ข้อสอง มีสองหลักกับหนึ่งหลักวิธีการเราต้องหาที่หลักไหนก่อน บวกหลักไหนก่อนคะหลักหน่วยหลักหน่วยคือหกบวกหกใช่ไหมคะเอาหกไว้ในใจ ชูมา หกนิ้วนะหกแล้วก็นับต่อหกแล้ว เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเท่าไหร่คะ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะพอได้สิบแล้วหยุดสิบเท่าไหร่คะสิบ สิบสองนั่นเองนะสิบสองใส่เลยได้ไหมไม่ได้นะนักเรียนใช่ไหมเพราะมันมีสองหลักเราจะใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเลขทด เราก็จะใส่เฉพาะเลขสอง ส่วนเลขหนึ่งเนี่ย เราก็จะทดมาที่เลขหลักสิบคือห้า ทดแปลว่าอะไรแปลว่าเอาไปบวกเพิ่ม เราก็จะเอาห้ากับเอาหนึ่งเนี่ยมารวมกันบวกเพิ่มไปห้าบวกหนึ่งเป็น หกเพราะฉะนั้นคำตอบคือหกสิบสองนั่นเองนะสังเกตอีกทีนะนะ ดูช้าๆชัดๆทำที่หลักหน่วยก่อนแล้วค่อยไปทำที่หลักสิบ อ่ะต่อไป เจ็ดสิบห้าบวกหก เราทำหลักไหนคะ ทำที่หลัก หน่วยคือห้ากับหกนั่นเองอ่ะทำยังไงเอาเลขมากไว้ในใจเอาหกไว้ในใจชูมาห้านิ้วหกแล้ว เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดนั่นเองสิบเอ็ดใส่เลยไหม ไม่ใส่เพราะมันมีสองหลักไม่ได้เอาหลักเดียวเอาเลขหนึ่งตัวท้ายมาใส่ เสร็จแล้วอีหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้าเอาไปทดที่หลักสิบ ใช่ไหมไปทดเราเรียกว่าไปทดก็คือเอา เจ็ดกับหนึ่งบวกกันใช่ไหมเจ็ดบวกกับหนึ่งที่หลักสิบก็จะได้แปดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ แปดสิบเอ็ดยากไหมนักเรียนไม่ยากนะอ่ะต่อไปอีกหนึ่งข้อ ดูนะ เจ็ดบวกยี่สิบแปด อ่าเจ็ดบวกยี่สิบแปดอะไรอะไรอะไรเราต้องทำที่หลักไหนก่อนเราต้องทำที่หลักหน่วยใช่ไหมคะเจ็ดบวกแปดเอาอะไรไว้ในใจเอาแปดไว้ในใจชูขึ้นมา เจ็ดนิ้วนับให้ได้สิบนะเราหยุดแปดแล้ว เก้า สิบสิบเท่าไหร่คะเนี่ย ที่มือครูเท่าไหร่ห้าเพราะฉะนั้นคำตอบคือ สิบห้านั่นเองเห็นไหมสิบห้า ใส่เลยไหมสิบห้าไม่ใช่เราใส่เฉพาะหลักหน่วยคือเลข ห้าใช่ไหมแล้วเลขหนึ่งเนี่ยเราไปทดไว้ที่ในหลักสิบ นะ สองอยู่ในหลักสิบบวกกับหนึ่งที่เราทดไปรวมกันเป็นเท่าไหร่คะสองบวกหนึ่งเป็น สามนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบคือสามสิบห้านะอ่า ต่อไปอันนี้แถมให้นะแถมให้ถ้ามันเจอสองหลักกับสองหลักทำยังไงอ่ะเออทำยังไงเราก็ทำเหมือนเดิมทำที่หลักหน่วยก่อนนะคะ แปดบวกเจ็ดนะแปดบวกเจ็ดทำยังไงเอาแปดไว้ใน ใจชูมาเจ็ดนิ้วใช่ไหมคะแปดแล้วนับต่อแปดแล้วอะไรแปดแล้วเก้าสิบสิบเท่าไหร่คะสิบห้า ใส่ อะไรใส่ห้าทดหนึ่งอ่านักเรียนสังเกตไหมใส่ห้าทดหนึ่ง แต่ทีนี้ ธรรมดาเราก็จะเอาห้าบวกกับหนึ่งเลยเราก็ได้หกใช่ไหมคะ แต่ หลักสิบมีแค่ตัวเดียวไหมไม่ใช่เพราะข้างหน้าตรงนี้มีอีกหนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งสิบเจ็ดเนี่ยข้างหน้ามีเลขหนึ่งเพราะฉะนั้น ห้าบวกหนึ่งได้หก แล้วก็ต้องบวกหลักสิบที่มีด้วยรวมเป็น เจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบคือเจ็ดสิบห้าอันนี้คือบวกสองหลักกับสองหลักแล้วนะนักเรียนอ่ะสังเกตไหมอ่ะ ต่ออ่ะลองอีกหนึ่งข้อนะ ทำหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลขเก้ากับเลขสี่เราก็เอาเก้าไว้ในใจชูมาสี่นิ้วเก้าแล้วนับต่อให้ได้สิบเก้าแล้วสิบ สิบเท่าไหร่คะ สิบสามนั่นเองนะสิบสาม เราก็ใส่หลักหน่วยก่อนใส่เลข สาม ทด หนึ่งมาที่หลักสิบ อ่ะ เสร็จแล้วสามบวกหนึ่งมันได้เท่าไหร่คะสี่ สี่แต่จบไหมยังไม่จบเพราะว่าสิบเก้าข้างหน้ามีหลักสิบด้วยสามบวกหนึ่งเป็นสี่เราก็บวกอีกหนึ่งเป็น ห้านั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือห้าสิบสามนั่นเองนะคะอ่า อันนี้ก็คือเป็นวิธีการคิดแบบคิดเลขเร็วนะพอนักเรียนเข้าใจวิธีการบวกแล้วนะนักเรียนก็สามารถจะได้คิดเลขเร็วได้ลองตั้งโจทย์เลขแล้วลองฝึกทำดูนะนักเรียนนะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนกันไปแล้วนะเรื่องการบวกแบบมีทด อ่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะที่นักเรียนจะต้องทำก็คือหน้าเก้าสิบเก้านะ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยเอ็ด นะเราไม่ได้เรียกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งนะนักเรียนนักเรียนต้องเรียกว่าหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดนะวิธีการทำ นักเรียนครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองไปทำดูนะคะว่าเข้าใจไหมนะการบวกแบบมีทด มีทดหมายความว่าบวกที่หลักหน่วยแล้วมันเกินสิบได้เลขสองหลักต้องทดไปที่หลักสิบนะอันนี้เราเรียกว่าการบวกแบบมีทดอ่ะครั้งนี้ก็จบแล้วนะนักเรียนเรื่องการบวกแบบมีทด การจะเรียนวิชาเลขนะนักเรียนจะต้องหัดทำเยอะๆนะคะและนักเรียนจะเก่งนะถ้านักเรียนไม่หัดทำนักเรียนจะไม่เข้าใจต้องฝึกทำเยอะๆลองตั้งโจทย์แล้วลองทำดูนะคะครั้งหน้าพบกับครูอีกครั้งหนึ่งเราจะเรียนเรื่องการบวก โดยใช้วิธีแสดงวิธีทำแนวตั้งนะครั้งนี้ก็ พบกันใหม่นะครั้งนี้จบแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าอ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน